ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ งานมหกรรมการเงิน Money Expo อุดรธานีครั้งที่ สี่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ ณ อุดรธานีฮอลล์ เซ็นทรัลพลาซา อุดรธานี
ราคาน้ำมันนะครับที่ยังคงปรับตัวลงต่อนะครับเช้าวันนี้นั้นลงอีกเปอร์เซ็นต์กว่าๆทีเดียวนะครับแล้วก็ลงมาอยู่บริเวณ สี่สิบหกเหรียญแปดสิบเซนต์ต่อบาร์เรลเท่านั้นนะครับจะกดดันหุ้นพลังงานในบ้านเราหรือเปล่ารวมถึงกระแสที่มีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยจะทำให้บรรยากาศการลงทุนนั้นเสียหรือเปล่านะครับมาตรวจสอบกันครับเช้าวันนี้กับคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมพี่ต้นครับหลายคนเริ่มกลัวอีกแล้วว่าเอ๊ะแหมอย่างนี้มันจะทำให้เสียบรรยากาศไหมเซตที่ทรงตัวดีๆอยู่แบบนี้เนี่ยเอ๊ะมันจะเป็นปัจจัยทำให้เขาลงหรือเปล่า
ครับ ครับผมก็การปรับลงคงไม่มากเท่าไหร่
ครับ
นะครับในช่วงของ หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็กระแสเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐก็มีเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ
ครับ
ทั้งตัวประธานเฟดสาขาต่างๆ ทั้งรองประธานเฟดนะครับผมต้องรอดูว่าวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่เจเน็ตเยเลนจะมีการแถลงนะครับต่อที่ประชุมของ ธนาคารกลางกลางโลกของธนาคารนะที่เข้ามานะครับลองดูว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไร
ครับ
ซึ่งผมก็มองว่าคงออกเป็นกลางๆมากกว่า
อืม
นะครับแต่จุดหนึ่งน่าสนใจตอนนี้คือความกังวลของดอกเบี้ยเนี่ยมันมีเรื่อยๆ
ครับ
แต่สิ่งที่กังวลต่อไปคือว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นแล้วเนี่ยมันจะขึ้นยาวหรือเปล่า
อืม
เพราะที่ผ่านมาเวลาที่เขาปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวจะขึ้นกันเป็นซีรีส์เลยทุกครั้งทุกครั้งก็จะขึ้นไปนะครับซึ่งที่ผ่านมาเคยขึ้นไปแล้วเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม ครับ
ครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าเกิดทางปัญหาของยุโรปเกิดปัญหานู่นปัญหานี่นะครับทำให้เกิดการ
ครับผม
delay ออกมาแต่ณวันนี้ถ้าสังเกตในเรื่องของการ long position ในส่วนของ Fed Fund Future
ครับผม
มันใกล้เข้าไปที่ New High ก่อน Brexit อ่าคือ Brexit เนี่ยมันลองสัญญาณค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับพอเกิด Brexit ปุ๊บก็
ก็ไม่โอเคลงมาครับ
ปิดปิด position ลงมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้าไปที่เดิม
อืม
ผมก็เลยบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการคาดขึ้นดอกเบี้ย
ครับผม
แต่ว่าตลาดมันก็ price in กับราคาหุ้นไประดับหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับแต่ที่ที่ที่ผมกังวลก็คือเรื่องของ การที่ผลตอบแทนพันธบัตร
ครับ
นะครับช่วงนี้เริ่มเพิ่มสูงขึ้นทั้งอเมริกาเองนะแล้วสิ่งที่เราคาดหมายต่อไปก็คือว่าของประเทศญี่ปุ่นของยูโรโซนนะครับที่ตอนนี้ผลตอบแทนพันธบัตรเขาติดลบ
ครับ
นะครับถ้าเขามีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วเป็นตัวเลขบวกเล็กๆเงินจะโยกกลับไปหรือเปล่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่อาจจะมีความกังวลต่อไปในอนาคตว่าเม็ดเงินอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ถามว่าราคาน้ำมันเนี่ยช่วงนี้ผันผวนผันผวนในเชิงลง
ครับ ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ตอน สี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
สังเกตว่าข่าวร้ายเยอะแต่ราคาน้ำมันก็ขึ้น <laughs> ตอนนี้ขึ้นไปใกล้ๆห้าสิบ
อืม ครับ
เหรียญต่อบาร์เรลน้ำมันก็ตกข่าวดีมากแต่หุ้นก็แต่ราคาน้ำมันก็ตกแต่ว่าช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องของ
ครับ
supply ที่เพิ่มเพิ่มมาขึ้นมาจากอิรักหรือไนจีเรียที่กลุ่มกบฏก็บอกประกาศหยุดยิง
ครับ
ราคาน้ำมันก็ตกลงมานี่คือเป็นเรื่องของการเก็งกำไร อันนั้นวันนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างในโลกนี้ของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันเหมือนกับว่ารอดูปัจจัยใหม่
อืม
ว่าดอกเบี้ยอเมริกาจะขึ้นแล้วเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับมันกระแสของหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยสังเกตว่าเริ่มมีแรงซื้อเข้ามา
ครับ
ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันลงก็ตาม
อืม
อ่าเพราะก็คงเป็นความเชื่อเรื่องของ fund flow
ครับ
นะครับหรือว่าการที่เข้ามาซื้อณขนาดนี้จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวโรงกลั่น
ครับ
และปิโตรเคมี เพราะว่าไอ้ค่าการกลั่นและปิโตรเคมีในขนาดนี้ไตรมาสสองเนี่ยทุกคนมองเหมือนกันหมด
ครับ
เป็นจุดต่ำสุด
อืม
แต่ยังไม่ขึ้นในไตรมาสสามนะแต่ว่าอะไรที่มันต่ำสุดเนี่ยสังเกตว่าคนชอบ
ครับ อืม
นักเก็งกำไรก็จะชอบเข้ามา
ครับ
นั้นกลุ่มพลังงานผมก็ถือว่ามันก็จะไม่ลงตามราคาน้ำมัน ตอนขึ้นมาก็ไม่ได้ขึ้นตามราคาน้ำมัน
อืม ครับ
นะแต่ว่าเนื่องจากว่าในวันนี้นะครับภาพของหุ้นเนี่ยคงเป็นการเทรดแบบตรง fundamental คือ พี อี ที่ควรจะเป็น
ครับ
มันก็เทรดประมาณแถวแถว สิบหกจุดสี่ เท่า
ครับ
ก็ หนึ่งห้าสองศูนย์
อืม
นะขึ้นไปแถว สิบหกจุดเจ็ดห้า เท่า หนึ่งห้าห้าศูนย์
ครับ
ก็แสดงว่าไอ้ตรงใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไป คนก็จะระมัดระวัง
ครับ
ลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คนก็จะอยากจะซื้ออย่างเงี้ยก็เป็นช่วงนี้ไปสักระยะหนึ่งจนกว่า
ซื้อ อืม
index ต่ำกว่า หนึ่งห้าสามศูนย์
ครับ
มันจะเกิด low ใหม่ขึ้นมาอ่านั่นก็ต้องระมัดระวัง
แรงขายแล้ว ครับ
เพราะว่าถ้าดูในทางเทคนิคนิดนึงขอย้ายไปทางเทคนิคหนึ่งนะครับปรากฏว่าในช่วงนี้ราคาหุ้นของบ้านเราเนี่ยมีการทำ
ครับ
new high
ครับ
สังเกตทำจุดทำจุดต่ำสุดสูงสุดขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยจุดต่ำจุดสูงสุดมันลดลง
ครับ
กระแสแบบนี้คือว่าไม่รู้ใครจะทนใครได้
อื
<laughs> คือเรื่องของ
ม
เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยปกติแล้วแม่นกว่า
ครับ
ก็แสดงว่าโอกาสในการอ่อนตัวลงก็เป็นแบบนั้น เราก็เลยบอกแนะนำว่าณตอนนี้คือก็ขอให้มีเงินสดบ้าง
ครับ
คือถ้าเบื่อราคาหุ้นตกลงมา
ครับ จะได้มีเงินซื้อ
ก็ค่อยมาค่อยซื้อ แต่ว่าตัวที่ส่วนหนึ่งก็คือสัก หกสิบ สี่สิบ คือ หกสิบ มีเงินมีเงินสด
ครับ
สี่สิบ มีหุ้นในพอร์ต
ครับ
นะหุ้นในพอร์ตก็เพราะว่าเราเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าหุ้นในพอร์ตที่เราต้องเลือกบางตัวก็ต้องมีบ้างครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ก็ถ้ามีกำไรบางตัวอาจจะต้องขายออกไปก่อน แล้วก็เลือกถือเงินสดเอาไปบ้าง
ใช่ต้องเป็นต้องเป็นอย่างนั้น แต่ว่าหุ้นที่แบบว่ามีความสัมพันธ์กับดอกเบี้ย
ครับ
ในเชิงว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้น
อืม
เขาขึ้นด้วย
ครับ
ก็คือหุ้นในกลุ่มประกันชีวิต
อา ครับผมตัวไหนที่เป็นตัวเด่นของเราครับ
อ่านี่ อ่าก็คือ บี แอล เอ นะครับกรุงเทพประกันชีวิต
ครับ
นะครับหรือหุ้นที่แบบว่าตัว พี อี ต่ำๆแต่ปรากฏว่าปีนี้กำลังจะโตขึ้นนะครับแล้วก็ภาพของตัวกลุ่มของเขาที่
ครับ
พี อี สูงแต่ตัวเขาเอง
ครับ
พี อี ต่ำก็คือกลุ่ม commerce กลุ่มค้าปลีก
ครับ
เราชอบหุ้นของ Mega We Care นะครับเพราะ พีอี
อืม
เป็นแค่ ยี่สิบ เท่าขณะที่การเติบโตในปีนี้คาดว่าโตขึ้นมา สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนั่นก็เลือกก็คือว่ามีธีมระยะสั้นแต่จริงแล้วการเพิ่มพอร์ตในขนาดนี้ผมถือว่าคงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับ
ครับผม อ่า ครับ นี่ก็คือกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ที่คุณบรรทภพนำมาฝากเรานะครับ หนึ่งห้าสองศูนย์เป็นแนวรับสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดตรงนั้นก็ดูไม่ดีเหมือนกันแล้วก็หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นจุดที่อาจจะขายทำกำไรไปได้ก่อนนะครับ ผู้แนะนำวันนี้ สอง ตัว บี แอล เอ แล้วก็ เมกา นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของ Money Daily ในเช้าวันนี้ ผมพิชยุทธ์นะครับ คุณพเดิมภพและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกลยุทธ์เรื่องของราคาทองคำกันต่อนะครับ สวัสดีครับ